สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องภูมิแพ้ ภูมิแพ้มีหลายอย่าง แพ้อากาศแพ้ผิวหนัง แพ้อะไรหลายหลายอย่าง ถ้าภูมิแพ้อากาศก็เกิดจากแรงไฟของร่างกายตัวเองมันไม่ดี แรงต้านทานของร่างกายมันน้อย มันเจออากาศ เย็นก็ไม่ดี ร้อนก็ไม่ดี คือเจออากาศเย็นมันอาจจะมีน้ำมูกไหลคัดจมูก ถ้าแพ้ร้อนก็หายใจไม่ค่อยออก คอแห้งภูมิแพ้ผิวหนังก็เกิดจากร่างกายเลือดลมไม่ค่อยดี เลือดลมมีพิษ ถ้าเจอความร้อนมันก็จะคัน หนักไปก็จะขึ้นเป็นผื่นเป็นเม็ด ลมพิษก็เกิดจากประสาทผิวหนังมันอ่อนไหว เจออะไรที่ไม่ถูกกับผิวหนัง อีกก็จะคันเกาแล้วเป็นก้อนๆเขาเรียกภูมิแพ้ทางลมพิษกับภูมิแพ้ทางผิวหนังไม่เหมือนกัน ภูมิแพ้ทางผิวหนังอีจะเป็นเม็ดๆแต่ลมพิษเวลาอีคันขึ้นมาเกาแล้วก็เป็นก้อนๆพอไม่เกาสักพักหนึ่งมันก็ก้อนๆมันก็จะยุบไป มีวิธีรักษาก็ภูมิแพ้ผิวหนังเป็นก้อนๆเนี่ยก็ต้องรักษาภูมิของตัวเอง แรงไฟของตัวเองแข็งแรงแล้วอาการก็จะหาย แล้วภูมิแพ้ทางผิวหนังต้องรักษาอีกอย่างหนึ่งรักษาทางเลือดลม ให้ร่างกายปรับตัวขับของเสียได้ เลือดลมไม่เสีย ผิวหนังก็จะไม่มีเม็ดไม่มีคันภูมิแพ้อากาศเวลารักษาก็ต้องสร้างภูมิของตัวเองเท่านั้นเอง ร่างกายมีแรงไฟแล้ว ภูมิมัน ต้านทานได้ มันก็จะไม่แพ้ ภูมิแพ้คือแรงไฟของร่างกายต้านทานไม่ได้ รักษาโรคผิวหนังหลักใหญ่ก็มีพวก โซเหงฮวยนี่ โซเหงฮวยน่ารักษาพวกผื่นคันได้ มันเป็นยาดับพิษทางตับลำไส้ เป็นยารักษาน้ำเหลืองแก้ร้อนในสักเป็นเฉาเกง สักเป็นเฉาเกงก็เป็นยา รักษาโรคผิวหนัง พวกผื่นคัน สักเป็นเฉาเกงเนี่ยอีมีใบอย่างหนึ่ง ใช้ใบสดๆถ้าผิวหนังเป็นขี้กักอะไรใช้ใบสักเป็นเฉาเกงมาถู อีก็ขี้กักอีก็จะหาย แล้วโถกูฉิก โถกูฉิกอีก็เป็นยาขับพิษภายใน เช่นทาง ลำไส้ปัสสาวะอะไรพวกนี้นะ ก็ต้องใช้โถบูฉิกนี่ปุกหลิวแห้งเป็นยารักษาภูมิแพ้ทางประสาทยาเม็ดโอจัวอีก็เป็นยา รักษาเลือดลม ให้สะอาด ให้เลือดลมอีมีภูมิต้านทาน เรียกว่าสร้างภูมิในเลือด ให้ต้านทานกับพวกผิวหนัง เช่นผดผื่นคันอะไรพวกนี้นะมันก็ต้องไปสร้างให้ตับลำไส้มันขจัดพิษได้ ก็นี่ก็เหมือนกันเพียงแต่เป็นแคปซูลกับเป็นยาลูกกลอนเท่านั้นเองถ้าภูมิแพ้ตอนแรกก็ควรจะมาตรวจดู แล้วรักษา ตับลำไส้ให้ทำงานดีขึ้น รักษาแรงไฟของร่างกายให้แข็งแรง ภูมิแพ้ก็จะได้หายเริ่มต้นต่อก็ควรจะกินเป็นยาต้มก่อน แล้วถ้าไม่มีเวลากินยาต้มก็ใช้โอจัวอี้เนี่ยกินได้คนเราจะปราศจากโรค ก็ต้อง คุมอาหารให้ถูกหลัก เราต้องสังเกตเราเองว่าเราแพ้อาหารอะไรเราก็ต้องไม่กินข้อหนึ่งข้อสอง กินอาหาร อย่าพร่ำเพรื่ออย่างเดียว กินอาหารต้องกินหลายๆอย่าง มันฆ่ากันไปมันจะเกิดสรรพคุณขึ้น ถ้าเรากินอาหาร อย่างเดียว นานๆเข้าร่างกายจะขาดสารอาหาร เพราะร่างกายเราต้องการอาหาร ต้องหลายๆอย่างรวมกัน ไม่ใช่กินอย่างเดียว กินอย่างเดียวร่างกายเราจะขาดสารอาหารรวมหลักใจ ชีวิตคนเราธรรมชาติเขาสร้างมา ตื่นเช้าก็ต้องขึ้นมาทำงาน พอตะวันตกดินแล้วธรรมชาติก็ต้องให้เราพัก เราต้องพักให้พอถ้าเราสองอย่างนี้ทำได้ ปกติร่างกายของเราก็จะมีแรงไฟ ภูมิแพ้ของเราก็จะไม่มี ภูมิแข็งแรงกำลังกายอีแข็งแรงแรงไฟของอีมีอยู่มันก็หายเร็ววันนี้ขอพูดเพียงแค่นี้ต่อไปจะมาพูดต่ออีกบ๊ายบาย